เอาละครับผมก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับคลิปนี้ครับเรามาอยู่กับฮีโน่500ครับผมนี่คันนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับนี่เลย <laughs> ก็ไม่มีงานรถเกี่ยวนะครับผมวันนี้เว้น1วันนะขอเอาข้าวไปขายก่อนละกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเอาตัวแม่นะครับผมไปต่อเอาตัวลูกก่อนนะครับอยู่ข้างบ้านนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเอารถพ่วงนะครับไปขึ้นข้าวอยู่ในซอยนะฮะ ซอยหน้าบ้านเรานี่แหละนะครับนี่เลยเห็นไหมซอยด้านหน้านี่ เดี๋ยวขอเอาตัวลูกก่อนนะครับผม นี่วิ่งแม่ลูกครับวันนี้ โอเค ปึ๊บโอเคนี่ครับผม ไปครับพร้อมแล้วทีนี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มงานกันเลย เดี๋ยวไปเอาข้าวนะครับผมในไซโลนะครับในโรงสีด้านในนะฮะ ด้านในนี้มันจะมีโรงสีอยู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ต้องเข้าไปในซอย อันนี้เป็นทางที่เราไปเกี่ยวข้าวเมื่อวานนะทุกคน เกี่ยวข้าวเสร็จ1ไร่ครับไม่ใช่1ไร่นี่5ไร่นะครับแต่ว่าเป็น1แปลงนะ นี่โอ้โหเสียงแบบ ท่อลั่นมากเลยครับวัยรุ่น380นะครับผม นี่เดี๋ยวมันจะมีทางเข้าอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับเราจะเลี้ยวเข้าไปด้านใน ด้านในนี้มันจะเป็นแบบ ที่เก็บข้าวนะไซโลแบบเยอะมากนะครับ นี่เดี๋ยวเราจะมาโหลดข้าวตรงนี้นะ คือเราจะใช้เป็นไซโลนะครับนี่จอดตรงนี้ครับ นี่เราก็เลือกเอาข้าวครับผม ปึ๊บนี่ครับเดี๋ยวเรามารอโหลดข้าวก่อนนะฮะ นี่โหลดข้าวก่อนมีไซโลทั้งหมด5อันนะอันนี้มันจะเป็น คล้ายๆแบบ โรงสีหรือเปล่าวะ นะครับนี่มีโกดังด้านหลังด้วยไซโลใหญ่นะครับตรงนู้นนะ มาครับเดี๋ยวตัวแม่เต็มหรือยังวะเนี่ย นี่เป็นข้าวแบบเกี่ยวเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ โอ้เม็ดอย่างสวยอ่ะ เดี๋ยวใส่ตัวลูกด้วย นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเราใส่ตัวลูกก่อนนะครับ ข้าวเม็ดสวยมากเลยข้าวอะไรวะเนี่ยข้าวหอมมะลิเดี๋ยวพาเอาไปส่งในเมืองครับเดี๋ยวเรามาร์คแผนที่ก่อน ต้องวิ่งเข้าเมืองมานะทุกคนน่าจะอยู่ตรงนี้ไหมอ๋อนี่ตรงไร่52ตรงนี้ครับ โอเควิ่งก็น่าจะไกลอยู่ โอเคครับผม อ่ะก็ โหลดข้าวเสร็จแล้วนะครับทั้งตัวแม่ตัวลูกนะ อันนี้ไม่มีตาชั่งครับเดี๋ยวไปชั่งหน้างาน เดี๋ยวพาไปชั่งหน้างานครับเดี๋ยววิ่งเข้าเมืองนะวันนี้ ไม่มีผ้าคลุมอ่ะ ไปครับวิ่งด้นสดๆเลย ผ้าคลุมไม่มีด้วยอ่ะ ไปครับ คลิปที่แล้วครับเราพามาเกี่ยวข้าวนะครับอยู่ เนี่ยแปลงซ้ายมือครับเนี่ยเลี้ยวเข้าไป ในคลิปหน้าครับพาไปดันเขาเรียกว่าอะไรได้ปะ แบบไป ปรับพื้นที่ครับปรับ พื้นนาอะไรอย่างเงี้ย ไปครับเลี้ยวซ้ายครับผม อันนี้ทางเข้าเรามัน ก็แคบซะเหลือเกิน อันนี้ต้องข้ามสะพานมานะสะพานมีคลองหน้าบ้าน ไปกันเลยครับ เอ้ยเราวิ่งเลนขวานี่หว่า อันนี้มีแต่ทางคอนกรีตนะครับแมปนี้นะ เป็นแมปเกี่ยวข้าวนะครับ แบบเกี่ยวข้าวนาลม นะฮะ แบบนี้ใหญ่เอาเรื่องอยู่ ไปครับโอ้วิ่ง ตกถนนละ เดี๋ยวพาเอาข้าวไปเทที่ลานนะครับเอาข้าว ตากข้าวนะครับ เอาข้าวไปตาก เดี๋ยวเราจะมีรถดันนะฮะ โอ้ยเบรกครับเบรกเกือบไปอยู่ เอาชิบหายแล้วรถไข่วะนะ <laughs> รถไข่ว่าหัวทิ่มลงคลองวะ ตายละ มาไงวะน่ะ นี่เข้าเมืองครับเข้าเมือง นะครับผม ยังไม่เคยเข้ามาเลยนะครับตั้งแต่ลงแมปใหม่ นี่แซงอย่างเดียวโอ้โหในเมืองครับ รถเยอะมากเลยครับเข้าเมืองมา โอ้โคตรสวยเลยว่ะ ไปทางไหนวะ <laughs> เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน โอ้หลงทางว่ะ เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปตามทางครับ ถนนมันจะงงนิดนึงนะทุกคน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูแผนที่ก่อนเอาซิปหายแล้วเรามาผิดทาง <laughs> เดี๋ยวกลับรถก่อน เมื่อกี้ผมว่าผมเลี้ยวถูกแล้วนะมายังไงวะเนี่ย มาผิดทางครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแผนที่ดูแล้วกันนะ หลงทางเมื่อกี้ โน่นลานเราอยู่นู่นนี่หว่า นี่ครับผมมาแล้วเดี๋ยวผมจะพาเอาข้าวไปตากที่ลานแล้วกัน เดี๋ยวต้องเอารถ ไถนะครับมา เกรดข้าวนะ โอเคเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักก่อน นี่ชั่งน้ำหนักครับน้ำหนัก เดี๋ยวต้องชั่งตัวแม่ก่อน เพราะว่าความยาวของตาชั่งไม่พอตัวแม่34ตันนะครับแล้วก็ตัวลูกอีก27ตันนะ เป็นกี่ตันก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราจะเทข้าวตรงนี้ครับ เทตัวแม่ก่อนแล้วตัวลูกก่อนเดี๋ยวเทตัวลูก โอเค อันนี้เราเกี่ยวข้าวเสร็จนะเราก็ต้องแบบเอาข้าวมาตากครับ อันนี้เราตากที่ลานเลยนะเรายืมลานเขาตากนะทุกคน อ่ะอันนี้เราเทข้าวเสร็จแล้วครับเดี๋ยว ต่อไปครับเราจะเอารถไถนะครับผม มาทำการกระจายข้าวนะฮะ เดี๋ยวเราเลือกรถไถก่อนเอาเป็นรถไถ L50 แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าจะดันได้หรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู ต้องเอาแบบ ผานดันนะฮะผานดันสำหรับ สลับดันข้าวนะครับอยู่ไหนเราก็ไม่รู้เดี๋ยวขอยัดหาก่อน อันนี้หรือเปล่าวะ <laughs> ซิปหายละ เดี๋ยวลองอันนี้ดู มันจะมี2อันนะครับมันจะมีอันไหนวะอันนี้นะครับอันนี้คือที่ดันนะ ไม่รู้ว่ามันจะต่อได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องลองดู นี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับลองดู ต่อด้านไหนวะเนี่ย นี่ครับ แล้วก็กดตัว X นะไอ้เครื่องนี้มันใช้ยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เป็นเครื่องอะไรวะเนี่ยเครื่องแบบ ย้ายข้าวหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูครับผมโอ้ยกล้อแล้วว่ะ โอ้หนักเกินนะครับ ชิบหายแล้วหนักเกิน มันจะย้ายข้าวยังไงวะเนี่ย ไอ้เครื่องเนี้ย มันย้ายได้ไหมนี่ทุกคน เพราะ <laughs> ไม่น่าได้เรื่องว่ะเดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน มันหนักเกินไปครับเดี๋ยวลองเอาอันสีเขียวมาดันดู อันนี้คืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันจะใส่ด้วยกันได้หรือเปล่านะอันนี้ ต้องลองดู นะฮะ อ๋อได้ประมาณนี้อ่ะทุกคน โอเคก็น่าจะได้อยู่ครับมา เดี๋ยวลองเอาไปดันดู มันบอกว่ากดตัว V ได้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวลองดูครับ ดันได้อยู่ครับผม แต่ว่ามันจะอันนี้นิดนึง เหมือนรถไถแรงไม่มีนะครับ <laughs> ต้องค่อยๆถอยดันอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย โอ้ก็ยากอยู่เหมือนกันนะฮะ เอาใหม่ โอ้ยากอยู่ครับยากอยู่นะครับนี่ดีได้อยู่ครับอันนี้ใช้ดี อันนี้ใช้ดีกว่าอันแรกอีก นี่ครับ ค่อยๆดันแบบนี้ครับนี่เป็นไง โอเค ก็กระจายให้มันแบบทั่วๆนะฮะ ตากข้าวนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปลี่ยนรถไถก่อน รถไถอันนี้ไม่น่า work เดี๋ยวเอารถไถจอห์นเดียแล้วกันนะครับคันนี้นะ รถไถคูโบต้าดันไม่ไปเลย ไอ้ผ่านนี้น่าจะเหมาะกับคันนี้มากกว่านะครับ <laughs> คันใหญ่เลยนะครับ ไหนเราซิมาลองดูหน่อย เนี่ย อันนี้คือกว่าเยอะเลย มา โอ้รถไถจอห์นเดียคันใหญ่ว่ะ นี่ครับ ดันเลยครับนี่เห็นไหม ดันง่ายครับทีนี้ อ่ะโอเคครับผม อันนี้เราก็ดันข้าวนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ อ่ะก็ ตักไว้นี่แหละนะครับผม นี่เรียบร้อยครับผม นี่ โอเคนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ